คุณกำลังฟัง The Truth of Boys Love Podcast โดย Commetive by Aam สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Truth About Boys Love Podcast <laughs> วันนี้อาจจะแอบงงๆกันนิดนึงว่าทำไมเสียงไม่ใช่พี่อนาสตาเซีย แต่เป็นผมเองครับ ปอน มานั่งคุยกับทุกคนแทนหนึ่ง episode พรุ่งนี้พี่อนาสตาเซียก็จะกลับมาแล้วนะครับ แต่ระหว่างนี้ผมก็มีหัวข้อที่โคตรน่าสนใจอยากเล่าให้ฟัง นั่นคือ ห้า บทเรียนสุดเซอร์ไพรส์จาก Till the World Ends ที่จะเปลี่ยนมุมมองคุณต่อวันสิ้นโลก
แต่ก็รู้ว่าตัวเองกำลังจะตายอ่ะแต่โลกมันกำลังจะแตกอ่ะมันเคว้งนะเว้ย ไอ้สัตว์แม่กูยิงไอ้เหี้ยนี่บอกพี่บ้าน
เวลาเราได้ยินคำว่าวันสิ้นโลก ส่วนใหญ่ภาพแรก ๆ ที่โผล่มาในหัวก็คือความพินาศ ตึกถล่ม รถติดไฟ ซอมบี้วิ่งตามกัดคน หรือไม่ก็พระเอกถือปืนบุกตะลุยเพื่อเอาตัวรอด แต่ซีรีส์ไทยเรื่อง Till the World Ends รักกันวันโลกแตก เลือกเล่นอีกแบบเลย มันไม่พาเราไปไล่ยิงซอมบี้หรือขับรถหนีระเบิด แต่มันใช้บรรยากาศหายนะใหญ่เป็นฉากหลัง เพื่อเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของมนุษย์แทน เหมือนโลกที่กำลังจะแตก กลายเป็นห้องทดลองที่ใส่ตัวละครลงไป แล้วดึงเปลือกสังคมออก เหลือแต่ความจริงเปลือยๆ ทั้งความรัก ความแค้น ความกลัว และการให้อภัย และนี่คือสิ่งที่ทำให้ซีรีส์นี้พิเศษกว่าที่คิด มันไม่ได้ถามว่าคุณจะรอดหรือไม่ แต่ถามแรงๆ ตรงๆว่า ถ้าเหลือเวลาอีกไม่กี่วัน คุณจะเลือกเก็บอะไรไว้กับชีวิต
ถอดก่อนไหมอ่ะ ไม่ได้ถอดเสื้อผ้าเลยเหรอ
ก่อนจะเข้าสู่ ห้า บทเรียน เรามีเรื่องย่อสั้นๆ ให้คนที่ยังไม่เคยดูเข้าใจก่อน เรื่องเริ่มจากกอล์ฟนักศึกษาแพทย์ที่วันหนึ่งถูกครอบงำด้วยความหึงหวง จนเผลอใช้กีตาร์ฟาดหัวอาร์ตหนุ่มที่เขารัก แต่ผลลัพธ์กลับทำให้อาร์ตเสียความทรงจำกอล์ฟไม่ได้บอกความจริง เขาเลือกโกหกว่าอาร์ตตกบันได
เรามีอาการนี้ได้ไงอ่ะ
คือนาย คือนายนายตกบันได ใช่ใช่ใช่นายตกบันได แล้ว
แล้วรับบทเป็นผู้ดูแลที่อยู่ข้างๆ ตลอดเวลา ทั้งคู่ติดอยู่ในคอนโดขณะที่โลกภายนอกกำลังพังลงเรื่อยๆ และทุกนาทีที่ผ่านไป ความตายก็ใกล้เข้ามา นอกเหนือจากเรื่องของทั้งคู่ยังมีเส้นเรื่องของกลุ่มปฏิปักษ์ที่ใช้วันสิ้นโลกเป็นเวทีในการแก้แค้น ลอง โจ๊ก และฝ้าย ต่างมี killing list ของตัวเอง และเริ่มล่าคนที่เคยทำร้ายพวกเขาในอดีต ขณะเดียวกัน ตัวละครรุ่นใหญ่อย่างเจ๊แหม่มก็เลือกจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในคอนโดเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยภาพความทรงจำกับสามีผู้ล่วงลับ ทั้งหมดนี้ผูกกันเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่การหนีตาย แต่มันบังคับให้ตัวละครต้องเผชิญหน้ากับหัวใจตัวเองในวันที่โลกกำลังจบลง
งมงายอ่ะเรื่องโลกแตก
โลกแตก
อืม
อืม แล้วเตรียมตัวยังอ่ะ
<laughs> เตรียมอะไรอ่ะ
ก็มึงบอกกูเองนี่ ว่าวันนี้ถนนโล่งเลย มึงว่าคนเขาไปไหนกันนะ โลกจะแตกแล้ว
และนี่คือ ห้า บทเรียนสุดเซอร์ไพรส์จาก Till the World Ends หนึ่ง ความรักที่งอกงามจากคำโกหกและความรุนแรง ใครจะคิดว่าความสัมพันธ์ของกอล์ฟกับอาร์ตจะเริ่มต้นจากกีตาร์บุบที่ฟาดหัวกัน มันไม่ใช่ซีน romantic ในฝัน แต่มันทำให้คนดูตั้งคำถามว่า ความรักสามารถงอกขึ้นมาจากรากฐานที่บิดเบี้ยวได้จริงไหม ในโลกที่ไม่มีใครเหลียวแล ไม่มีอนาคต ไม่มีศีลธรรมจากภายนอกมาบังคับ ความใกล้ชิดจำเป็นกลายเป็นเชื้อไฟ กอล์ฟพยายามชดใช้ด้วยการดูแล แต่ในขณะเดียวกันความรู้สึกผิดก็ผสมกับความปรารถนา จนเส้นแบ่งระหว่างการควบคุมกับการปกป้องเริ่มพร่าเลือน ความสัมพันธ์จึงกลายเป็นพื้นที่สีเทา ที่ผู้ชมไม่อาจตัดสินได้ง่าย ๆ ว่ามันคือรักแท้ หรือเพียงการยึดติด กอล์ฟเคยบันทึกวิดีโอสารภาพว่า ผมอยากมีความรักจริง ๆ สักครั้ง แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อตัวผมเองยังไม่รักตัวเอง คำพูดนั้นไม่ใช่แค่บาดใจอาร์ต แต่มันย้อนกลับมาแทงใจคนดูเต็มๆด้วย
ฮะว่าไงนะ เฮ้ย เปิดทำไม คือ ก็เห็นเรียกเสียงดังอ่ะเราเรานึกว่านึกว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ปิดประตู ปิดประตู
สอง วันสิ้นโลกจุดเริ่มต้นของการแก้แค้น ลองโจ๊กและฝ้าย คือกลุ่มตัวละครที่แสดงให้เห็นด้านมืดอีกแบบหนึ่งของวันสิ้นโลก มันคือเวทีชำระบัญชีเก่า ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อความอยู่รอด พวกเขาใช้ Killing List ไล่ตามคนที่เคยทำร้ายพวกเขาแบบเลือดเย็น ฉากจบชีวิตชายชราทำให้คนดูสะท้อนใจว่านี่คือความโหดที่เกิดขึ้นจริงได้ในโลกไร้กฎหมาย วันสิ้นโลกจึงไม่ใช่จุดจบของทุกอย่าง แต่เป็นโอกาสในการจัดระเบียบใหม่ตามกฎของผู้รอดที่ไม่เหลือใครมาตัดสิน คำพูดของฝ้ายหลังจากคนรักถูกฆ่า
หนูอยากกินเนื้อคนที่ฆ่าไมค์ หนูจะทำ
คือจุดที่ผู้ชมแทบหยุดหายใจ มันทั้งบ้าคลั่ง ทั้งเจ็บปวด และทั้งจริงในเวลาเดียวกัน สาม บ้านไม่ใช่สถานที่ แต่คือคน ประเด็นเรื่องบ้านโดนย้ำผ่านตัวละครเจ๊แหม่ม เธอเลือกใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายในห้องที่เต็มไปด้วยภาพสามีผู้ล่วงลับ แทนที่จะไปศูนย์พักพิง เพราะนั่นคือที่ที่เธอรู้สึกว่าเป็นบ้านจริงๆ ขณะเดียวกันกอล์ฟกับอาร์ตก็เริ่มค้นพบว่า ถึงจะติดอยู่ในคอนโดไม่ได้กลับไปหาครอบครัว แต่การมีอีกคนอยู่ข้างๆ มันก็ทำให้ความรู้สึกปลอดภัยเกิดขึ้นได้ บ้านจึงไม่ใช่พิกัดหรือสิ่งก่อสร้าง แต่มันคือการมีอยู่ของใครบางคน เจ๊แหม่มพูดไว้สั้นๆ แต่กินใจ
เจ๊ขอเลือกใช้ ชีวิตช่วงสุดท้าย มีความสุข ในที่ที่เป็น ความทรงจำสุดท้ายของเจ๊นะ
สี่. การให้อภัยในวันที่ไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉากที่อาร์ตรู้ความจริงว่ากอล์ฟคือต้นเหตุให้ตัวเองเสียความทรงจำคือตัวอย่างชัดเจนที่สุดของการบีบหัวใจ ถ้าเป็นโลกปกติ ความสัมพันธ์คงจบลงทันที แต่ในวันที่เหลือเวลาอีกไม่กี่วัน การให้อภัยกลับกลายเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุด มันคือการชั่งน้ำหนักระหว่าง ความจริงอันเจ็บปวดในอดีต กับความอบอุ่นที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบัน ซึ่งคำตอบไม่ได้ถูกกำหนดด้วยตรรกะ แต่ด้วยหัวใจที่กำลังจะหมดเวลา เจ๊แหม่มบอกอาร์ตว่า
การเรียนรู้ที่จะให้อภัยคนอื่นนะ มันทำให้ตัวเราอะมีคุณค่ามากขึ้นนะ
และประโยคนั้นก็ทำงานไม่ใช่แค่กับอาร์ต แต่กับผู้ชมที่ต้องย้อนถามตัวเองด้วย
อาใจเย็นก่อนนะ ฟังเราอธิบายก่อนนะ
อย่าแตะตัวเรา
ห้า จากผู้ร้ายสู่ผู้พิทักษ์ เขาเป็นคนที่ก่อความรุนแรง ทำร้ายอาร์ตจนความจำหาย แต่ในเวลาเดียวกัน เขากลับเป็นคนเดียวที่คอยดูแลและปกป้องอาร์ตจนถึงที่สุด ความเป็นผู้ร้ายกับผู้พิทักษ์ทับซ้อนกันจนแยกไม่ออก เขาไม่ใช่ฮีโร่ขาวสะอาดแบบที่เราคุ้นตา แต่คือคนที่พยายามใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อชดใช้ความผิดพลาดในอดีต บทบาทของเขาจึงทั้งบิดเบี้ยวและซับซ้อนอย่างยิ่ง ในห้องของกอล์ฟมีโพสต์อิทแผ่นหนึ่งเขียนไว้ว่า หมอกอล์ฟคำว่าหมอไม่ใช่แค่คำนำหน้า แต่มันหมายถึงซูเปอร์ฮีโร่ และนั่นคือสัญลักษณ์ที่ชัดที่สุดว่า แม้ในวันที่โลกกำลังดับลง เขาก็ยังพยายามนิยามตัวเองใหม่
ไป ไปบอกเจ๊แหม่มกัน ตกใจ
ไปเพชรบูรณ์กัน
ไป บอกเจ๊แหม่มกันเถอะ ก๊อฟไป เป็นไรปะเนี่ย
ถ้าโลกนี้คือบททดสอบสุดท้าย Till the World Ends เลือดจะไม่เล่าวันสิ้นโลกผ่านภาพระเบิดหรือฝูงซอมบี้ แต่มันใช้หายนะเป็นกระจกสะท้อนใจมนุษย์ ซีรีส์บังคับให้เราต้องหันมามองความรัก ความแค้น ความสูญเสีย และการให้อภัย ว่าสุดท้ายแล้วอะไรคือสิ่งสำคัญจริง ๆ และมันก็ทิ้งคำถามไว้เงียบๆว่า ถ้าเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วัน แกจะเลือกอะไรระหว่างความจริงที่โหดร้ายในอดีต หรือความอบอุ่นเล็กๆ น้อยๆ ที่ยังมีอยู่ตรงหน้า และนี่คือ ห้า บทเรียนที่ผมอยากชวนทุกคนคิดตามจาก Till the World Ends ถ้าใครดูแล้วมีความเห็นยังไง อยากเล่าประสบการณ์หรือมุมที่ตัวเองอิน ก็ฝากมาแชร์กันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือใครอยากฝากความเห็นก็เชิญเต็มที่เลย วันนี้ปอนขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ
Thank you for listening to the Truth of Boys Love podcast, created by Commetive by Aam.